คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับอาจารย์ยอดนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดได้ข่าวมาว่าอาจารย์ก็เคยบอกตัวเลขถูกมาหลายต่อหลายครั้งนะคะ แต่ว่าแอดเพิ่งได้ทราบข่าวนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดเจ้าของสูตรนะคะ นี่นะคะวันนี้ก็มาถึงที่เลยนะคะท่านผู้ชมที่บ้านของอาจารย์ยอดนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์ด้วยกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ข่าวว่าได้ตัวเลขมาถูกเกือบทุกงวดใช่ไหมคะอาจารย์
คือในปีนี้ยังไม่ผิดเลย ประมาณหลายงวดอยู่ปีนี้
อ๋อค่ะ
ครับยังยังยังไม่เคยผิดเลย
โอ้ไม่กวนหมดนะ
ครับยังไม่เคยผิดเลยที่ได้คำนวณมาในปีนี้
จ้ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถูกทุกงวด
โอ
ครับ
้
ที่การทำมาเลขประมาณหกคู่
อ๋อ
ครับ ก็ถูกล่างถูกบนบ้าง ออกล่างบ้างออกบนบ้างครับพอทำมาก็ถูกทุกงวด งวดนี้ก็ถูกอีกนี่งวดนี้
ค่ะ อ๋องวดนี้ก็จะถูกอีกใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
<laughs> ถูกอีกไม่จะคือคือถูกเลยเนี่ย
อุ้ยทำไมแอดก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ทำเลขสูตรเนาะไม่งั้นก็คงจะมา
ครับ ครับ
ขอตัวเด็ดๆไปฝาก เอฟ ซี นานแล้วค่ะอาจารย์
ครับครับครับคืองวดนี้มั่นใจถ้างวดไหนที่ทำถูกมันเหมือนกับมีตัวอะไรมาบอกอย่างนี้นะอันนี้แต่ไม่รู้ว่าอะไรครับมาเตือนครับ
อ๋อ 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 ค่ะ
อันนี้ก็ทำเสร็จก็มันจะมีของที่มาเตือนครับ
อ๋อมี
นั่นแหละครับคิดว่าถูกอีกครับ
อ๋อคิดว่าถูกอีกใช่ไหมคะ
ครับครับคือคือ
คือ
ในปีนี้นะปีพศสองพันเท่าไรหกสิบสี่นี่ยังไม่ผิดเลยนะ
อ๋อโอ้ยังไม่เคยหลุดสักงวดเลยใช่ไหมคะ
ยังยังยังไม่เคยหลุดสักงวดแต่มันอาจจะหลุด้บ้างแต่ยังยังไม่หลุด
โอ ยังไม่หลุดทั้งปีใช่ไหมคะ
ครับ ยังยังยัง ครับ
โอ้เดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาแล้วเนาะคุณลุ
ครับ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 นั่นนะคิดดูไม่รู้มากี่งวดคิด
เนาะอาจารย์เนาะ อ๋อ
ก็แจกชาวบ้านแถว ตำบลตะตุมบ้าง แถวบัวเชษบ้างไปทั่วแหละครับ ไปทุกไปทุกจังหวัดเลขมูนี่ไม่ใช่อยู่แค่ บ้านปวงตึกอย่างเดียวคือส่งไปตลอด
อ๋อ
คือยื่นต่อไปโครงโคราชบุรีรัมย์
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แม่นหมดครับ
คือคือมีคนมาเอากับอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มีคนเข้ามาเอาครับ ผมก็เลย
อ๋อ
ได้เบอร์โทรบ้างเขาก็โทรมาเอาครับ
โอ้อาจารย์ไม่ใช่ธรรมดาเลยเนาะอาจารย์เนาะเป็นคนดังแบบเงียบๆเนาะ
ครับ ครับครับเขาก็เอาตลอด ครับ ครับครับคือหนึ่งจะห้ามคนไม่ให้มาคือช่วงโควิด
อ๋ออาจารย์
ถ้าไอ้ที่ปีสองปีสามปีมาแล้วก็
ค่ะ
ที่หมู่บ้านขยองเขาดังก็เขาเอาจากนู่นเขาก็มาเอานี่ด้วยครับเขามาเอาตลอดครับ
อ๋อ ทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้เนาะบางทีก็ตัวเลขอาจจะชนกันเนาะ
ครับก็ได้ได้ครับ อันเดียวกันชนกันครับ
อ๋อค่ะ
ก็ถูกมาตลอดเลย เพราะมาปีที่แล้วนะบ้านขยองแม่นไหม
ค่ะ
มาปีที่แล้วบ้านขยอง
ค่ะ
ปีนี้ก็ยังไม่เคยได้ไปไหนคือให้แถว อำเภอสังขะบ้างตามไปทั่วดูตะไคร้มาก็ให้ตลอดแหละครับ เลขหมู่นี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
คือว่าแม่นยำจริง ๆครับ
อ๋อ
คือสมัยวงล้อนี่ ถ้าว่า ผมคำนวณสามตัวก็ได้ทั้งสามตัวเลย
โอ้ค่ะเคยเคยได้สามตัวแตกมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับจริง ๆ ครับ ครับครับครับเคยได้แต่ช่วงนี้ไม่คือไม่ค่อยเก่งสามตัว มันสมัยเขาเล่นอะไรปิงปอง ถ้าสมัยวงล้อนี่สามตัวนี่
อ๋อ โอ้สมัย
คือตรงๆเลย
สมัยก่อนเขาจะ
ครับ
เออเลขจะออกทำแบบวงล้อแบบนี้บอกคุณลุงอ๋อ
ครับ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  ครับนั่นแหละ คือออกปั๊บผมก็จะทำปั๊บแป๊บเดียวเลยเลขมูนี่ผมไม่ต้องไปดูตัวอย่างใคร
อ๋อ
คือขออย่างเดียวอย่าไปทับไอ้เลขเขาแค่นั้นแหละ
ค่ะ อ๋อ
ครับ เลขเลข
คือเป็นสูตรของอาจารย์เองเนาะ
ครับของของอาจารย์เองโดยตรงเลยออกปั๊บ มาเอาได้เลยครับโทรมาเอาได้เลยเลขมูนี่
อ๋อ ค่ะ ถ้าแม่นๆแบบนี้เอฟ
ครับ
ซี เขาชอบค่ะอาจารย์ชอบค่ะ
ครับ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 
เพราะว่า
แต่มันก็อาจจะผิดบ้าง แต่มันผิดไม่นานไม่เกินงวด แล้วก็ถูกแค่นั้นแหละแต่ก็ยังไม่ผิดเลยเนี่ยครับ
อ๋อ แต่ว่างวด แต่ว่างวดนี้ยังไม่หลุดเลยเนาะ
ยังยังยังครับ
อาจารย์เนาะอ๋อ ค่ะ
ครับครับคิดว่าถูกอีกครับ
งวด อ๋อ งวดนี้คิดว่าถูกอีกเนาะ
ครับครับครับ ว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่คิดดูแหละ
อ๋อมั่น อาจารย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะอาจารย์
มั่นใจ <laughs> ครับครับครับใช่
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะอาจารย์เอฟ
ครับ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 
ซี ชอบค่ะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้ว
ก็ก็อยากให้ ช่วย โฆษณาหรืออะไรต่อๆไปด้วยครับ
อุ๊ย
เพราะเลขโมนี่ครับคือทำ
ที่จริงถ้าอาจารย์ได้เลขมาแม่นๆแบบนี้น่าจะบอกแอดมาตั้งนานแล้วเนาะอาจารย์
ครับ ครับ
แอดกับอาจารย์ก็พอจะรู้จักกันเนาะแต่ว่าไม่เคย
ครับครับครับ ไม่เคยคือไม่เคยได้ให้ แถวหมู่บ้านนี่ไม่ได้ให้คือให้ต่างจังหวัด
อ๋ออาจารย์เนาะ
ต่างหมู่บ้านครับ
อ๋อค่ะ
คือที่ตำบลตะตุมเราก็ให้บ้านห้วยสิงห์
อ๋อ
ถ้า บัวเชษก็แถวบ้านแลนแต้ก็ให้ให้
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเห็นผมเดินไปนี่ก็เขาก็คือเขียนให้เขาเลยนะ
อ๋อ ค่ะ และเวลาเวลาเขาโชคดีเขาก็จะแบ่งปันน้ำใจให้อาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับครับครับแบ่งน้ำใจให้ครับ ตามแต่เขาจะให้ไม่เคยว่าจะไปเรียกร้องเอาเท่านู่นเท่านี้ไม่เคยมีเลยครับตามแต่เขาจะให้แล้วแต่เขาจะบูชาอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็แล้วแต่เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ อันนี้ก็ถ้า เอฟ ซี โชคดี เอฟ ซี ก็จะมีน้ำใจเหมือนกันค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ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 
ก็ขอให้ตัวเลขเข้าค่ะอาจารย์
ครับครับครับ
ค่ะอาจารย์งวดนี้มีตัวไหนบ้างคะอาจารย์นะโชว์
ครับ ตัวตัวที่เด่นที่สุดคือศูนย์สองศูนย์สองสองศูนย์ครับมันจะกลับของมันแต่เก้าเจ็ด
อาจารย์ อ่ะ
ครับ
ถือให้เอฟ
มัน
ซี ดูเลยค่ะอาจารย์
ครับ คือศูนย์สองสองศูนย์ ตัวเด่น
บังค่ะอาจารย์ มือบังค่ะ
ศูนย์สอง
อ๋อค่ะ
สองศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ดครับไม่รู้ล่างหรือบนนะนี่คือไม่ได้จำกัดครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตัวที่ไม่ได้วงนี่คือ
อ๋อ
คือมันเป็นตัวรอง
จ้ะ
ครับ ถ้า
ก็จะมีศูนย์สองสองศูนย์
ศูนย์ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากลับ
เก้าเจ็ด ไม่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 ครับไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ไม่กลับคือแบบตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับตรงๆก็ออกมาอย่างนั้นนะครับแต่
อ๋อ คือไม่ต้องกลับสูตรของอาจารย์
คือไม่ต้องกลับ ครับ
อันนี้จะเป็นสูตรที่ว่าเขากลับให้เลยศูนย์สองสองศูนย์เนาะ
ครับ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 มันสูตรมันมาอย่างนี้ครับ
อ๋อสูตรมาแบบนี้ก็ให้มาแบบนี้เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ ก็มีศูนย์สองสองศูนย์
ศูนย์
เก้าเจ็ด
ครับ ครับ
สามเก้าเก้าหก แล้วก็สองหกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขก็มีแค่หกชุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ หกชุดครับ ก็ถ้าเล่นก็เล่นคือตัวตัววงนี่เป็นตัวเด่น
ค่ะ ตัวเด่น
ตัวที่ไม่วงเขาเรียกว่าตัวรอง
ค่ะอาจารย์
ครับถ้าโอกาสหน้า เดี๋ยวจะให้เลขวิ่งอีกครับ แต่ช่วง
แล้วงวดนี้ไม่มีวิ่งบ่อาจารย์
ยังยังไม่ได้ทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
<laughs> งวดแล้ว
อันนี้จะเป็นเบอร์โทรของอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
เบอร์โทรของอาจารย์ศูนย์หกสี่สามศูนย์หกเก้าสองห้าสองนะคะท่านผู้ชม เผื่อว่า เอฟ ซี โชคดีอยากจะโทรหาอาจารย์ก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกงวดแรกของอาจารย์ที่ได้ลงช่องเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
เพราะว่าโอ้ยเสียดายถ้าแม่นๆน่าจะลงช่องตั้งนานแล้ว
ครับ ครับ
เอฟ ซี จะได้รู้จักจะได้ดังๆเหมือนอาจารย์ท่านอื่นๆค่ะ
ครับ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 
ค่ะอาจารย์
คือถูกแน่นอนอยู่ครับเพราะ
โอ
ครั้บเลขมันนี่
ถูกแน่นอนค่ะโอ้มั่นใจใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกแน่นอนครับ มั่นใจไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจ
โอ้อาจารย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ
ครับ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  ครับ ครับครับครับไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกของอาจารย์ที่มาแบ่งปัน
ของครั้งแรกครับ
สมาชิกช่องละออง Channel นะคะ ท่านผู้ชมเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
งวดที่ผ่านมาเข้าตัวไหนคะอาจารย์
เข้า แปดสองครับ
เข้าแปดสองตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับแปดสองมันคือตัวตัวสูตรมันจะกลับแปดสองสองแปด
อ๋อ เป็น
ครับ
สูตรมันมา
ครับ
มาตัวกลับเนาะแปดสองสองแปดเนาะ
ครับครับแต่เลขตัวบนนี้ มันจะเป็นแปดห้า
อ๋อ
คือมันจะเป็นมาของมันอย่างนั้นแต่
โอ้แปดห้าเราก็ต้องกลับด้วยเลยค่ะอาจารย์ก็ต้อง
มันต้องกลับต้องกลับครับเอาเอากลับก็ดีแต่ว่าผมไม่อยากให้กลับผิดก็ให้มันผิดไปอย่างนี้นะก็ไม่ไม่
อ๋อกลัวว่าจะเสียตังค์เยอะเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> นั่นแหละใช่คือคือมันมั่นใจ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันผิดก็คือคือเขาเตือนแค่นั้นแหละครับ
ค่ะอาจารย์ วันนี้ก็มั่นใจเนาะงวดแรกของอาจารย์ก็ขอให้เข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะคะอาจารย์
ครับครับ ครับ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 
ค่ะวันนี้เอสก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง Channel นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้